อนิเมะวันพันแมนซีซั่น3ที่พวกเราเฝ้ารอคอยกำลังจะมา มานาโกะสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของ saitama เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของมานาโกะและที่สำคัญเล่มที่ 26 ปรับใหม่ใหญ่กว่าเดิม โอ้โหเร้าใจเหลือเกิน การบรรยายในคลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ขออนุญาตเลื่อนผ่านไปก่อนนะครับ เพราะในตอนนี้คำพูดของผู้บรรยายอาจจะกระเฮี้ยนกระหือรือเล็กน้อยเกี่ยวกับตัวละครที่เป็นผู้หญิงยิ่งใหญ่อลังการบิ๊กบึ้มเหลือเกิน ส่วนผู้ใหญ่ที่โลกสวยก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับ ส่วนอาหารใครที่กระเฮี้ยนกระหือรือไม่ต่างจากแอดมินตอนนี้ก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับ และต่อไปนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับข้อมูลการอัปเดตข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับวันพันแมนประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ ถ้าหากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะ แม่ตื่นเต้นเหลือเกินไปเริ่มกันเลยครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวของวันพันแมนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวและประเด็นหนึ่งที่เพื่อนๆหลายคนนั้นสนใจ นั่นคือการมาของอนิเมะซีซั่น3ที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนาน 7 ปี 8 ปีไม่เคยจะออกหลายๆคนนั้นเชื่อว่าการครบรอบ 10 ปี ตั้งแต่ที่วันพันแมนลงให้พวกเรานั้นได้อ่านกัน จากทางเว็บไซต์ของโทนาริโนยังจัมซึ่งมันเป็นการครบรอบ 10 ปีครั้งยิ่งใหญ่สุดอลังการงานสร้าง ซึ่งตอนแรกหรือตอนที่ 1 ที่วันพันแมนลงในเว็บไซต์นี้นั่นก็คือในวันที่ 14 มิถุนายนปี 2012 และมันก็จะครบรอบ 10 ปีในวันที่ 14 มิถุนายน 2022 พอดิบพอดี และแฟนคลับหลายๆ คนโดยเฉพาะแฟนคลับตัวยงหลายๆ ประเทศนั้นก็เริ่มเชื่อมโยงว่าในการครบรอบ 10 ปีนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับแฟนคลับหลายๆ คน นั่นคือการประกาศสร้างอนิเมะซีซั่น3และอะไรที่ทำให้แฟนคลับหลายๆ คนคิดแบบนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบด้วยเช่นเดียวกัน ไปเริ่มกันที่สัญญาณแรกเลยครับมังงะเล่มที่ 25 เพิ่งวางขายไปตอนเดือนพฤษภาที่ผ่านมา ส่วนเล่มที่ 26 รีบเหลือเกินครับจะวางขายในเดือนมิถุนาซึ่งมันแปลกเหลือเกิน เพราะปกติมังงะแต่ละเล่มจะวางขายทิ้งระยะเวลาที่ค่อนข้างห่างกัน 3 เดือน 4 เดือน หรือในบางปีอาจจะออกแค่ 2 เล่ม ซึ่งหลายๆ คนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอนิเมะแน่นอนครับอนิเมะใช้ต้นแบบและการดำเนินเรื่องจากหนังสือที่มีการตีพิมพ์และวางขายนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากหนังสือมันออกช้า หรือวางขายช้าอนิเมะซีซั่นต่อไปอย่างเช่นอนิเมะซีซั่น3ซีซั่น4ก็จะช้าตามไปด้วยตามมังงะตามหนังสือที่ออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับและณตอนนี้การวางขายเล่มที่ 26 มันเป็นสัญญาณว่าอนิเมะซีซั่น3น่าจะมาเร็วๆนี้ ฟังแค่นี้ก็ทำให้พวกเราตื่นเต้นแล้วนะในวันที่ 14 มิถุนายน 2022 ที่จะถึงนี้น่าจะมีการประกาศสุดยิ่งใหญ่ตระการตาซีซั่น3มาเถอะก็นับถอยหลังและเฝ้ารอคอยในวันที่ 14 มิถุนายนกันต่อไปนะครับถ้าหากมีข่าวใหญ่เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งอนิเมะซีซั่น3ที่พวกเรารอคอย คราวนี้มาพูดถึงเนื้อหาของอนิเมะซีซั่น3เล็กน้อยนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากมีการทำอนิเมะขอบอกไว้ก่อนว่าทีมงานที่จะเข้ามาทำอนิเมะซีซั่น3มันไม่เหมือนซีซั่น1และ2นะครับเพราะอาจารย์มูราตะและอาจารย์วันนั้นได้สรรสร้างฉากการต่อสู้สุดยิ่งใหญ่ตระการตาตั้งแต่ซีซั่น 3 นี้เป็นต้นมาการต่อสู้เนี่ยสุดเร้าใจเหลือเกิน และฉากอลังมากมายเลยทีเดียว ฉากแต่ละฉากที่อาจารย์มูราตะได้วาดมานั้นฆ่าทีมงานอนิเมะแน่นอน พอพูดมาขนาดนี้เพื่อนๆก็คงจะคิดว่าทีมงานอนิเมะคงไม่อยากมาทำแล้วเพราะว่าฉากของอาจารย์มูราตะนั้นมันฆ่าทีมงานจริงๆ แต่ผมเชื่อว่าถ้าหากทีมงานไหนเข้ามาทำวันพันแมนนะช่วงเวลานี้ และสามารถประสบความสำเร็จกับซีซั่น3 แน่นอนครับมันจะเป็นอนิเมะที่โด่งดังไปทั่วโลกของจริง เพราะฉากการต่อสู้ที่อลังและภาพที่สวยงาม ตัวละครที่ถูกสรรสร้างมาอย่างดี ทั้งทีมงานอนิเมะและผู้กำกับอนิเมะนั้นจะโด่งดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียวครับมันคือความท้าทายของทีมอนิเมะหลายๆ คนที่อยากจะเข้ามาทำซีซั่น3แน่นอนมังงะที่ทำได้ดีและวาดภาพได้ดีขนาดนี้ผมเชื่อว่าทีมอนิเมะอยากจะแจ้งเกิดก็ต้องมาทำอนิเมะซีซั่น3ครับแต่ด้วยลายเส้นที่มันสวยงามของอาจารย์ผู้สรรสร้างอย่างอาจารย์มูราตะมันก็เป็นดาบสองคมให้กับทีมงานอนิเมะด้วยเช่นเดียวกัน คือดังเป็นพลุแตกหรือร่วงและดับไปเลยซีซั่น1ซีซั่น2เป็นตัวอย่างให้กับพวกเราได้เห็นแล้วครับมาพูดถึงข้อมูลของตัวละครที่หลายๆ คนนั้นชื่นชอบ แต่เป็นฝั่งของมนุษย์ประหลาดหรือ monster นะครับนั่นคือน้องมานาโกะสุดน่ารักแก๊งสามช่าของ saitama และแฟดประกายแสง ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราก็เห็นน้องมานาโกะในภาพขาวดำและหลายๆ คนก็จินตนาการต่างๆ นานานะครับว่าน้องมานาโกะนั้นเป็นตัวสีอะไร ส่วนใหญ่แฟนคลับก็เทน้ำหนักเป็นน้องมานาโกะสีเหลืองไปเลย สีเนี่ยเป็น saitama เวอร์ชั่นมนุษย์ประหลาดไปเลยทีเดียวครับแต่สีเหลืองเนี่ยด้วยความน่ารักของน้องมานาโกะยังไงก็น่ารักอยู่แล้วเนาะพวกเราก็เข้าใจแบบนั้นมาโดยตลอดนะ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสีของน้องมานาโกะมากมายเลยทีเดียวครับเพราะว่าน้องมานาโกะนั้นเป็นตัวละครสุดน่ารัก พวกเราเนี่ยเข้าใจว่าน้องมานาโกะเนี่ยเป็นตัวละครผู้ชายมาโดยตลอด และในช่วงท้ายของแก๊งสามช่าที่กำลังจะได้แยกทางกันแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ได้มาเฉลยว่าน้องมานาโกะที่จริงแล้วเป็นตัวละครที่เป็น monster ผู้หญิงนั่นเอง และหลาย ๆ คนก็คาดเดาว่าเอ๊ะมันไม่น่าเป็นสีเหลืองแล้วนะ มันน่าจะเป็นสีอื่นยกตัวอย่างเช่นสีชมพู แต่หลาย ๆ คนก็ยังไม่ฟันธงนะครับ สุดท้ายพวกเราก็ต้องเฝ้ารอคอย และในที่สุดอาจารย์มูราตะก็ลงสีให้กับน้องมานาโกะแล้วครับ และเป็นไปตามคาดอย่างที่ผมคิดไว้นะ คือผมคิดไว้คนเดียวหรือเพื่อนๆหลาย ๆ คนก็แอบคิดล่ะ นั่นคือน้องมานาโกะเป็นตัวละครที่เป็นสีชมพูฮะแม่คือโลกเป็นสีชมพูน่ารักสดใสเลยทีเดียวนะ น้องมานาโกะณปัจจุบัน ก็ไม่ต้องถกเถียงกันอีกต่อไปแล้วว่าน้องมานาโกะเป็นสีอะไรนะครับ เป็นสีชมพูสุดหวานแหววครับผม และด้วยความน่ารักของมานาโกะนี้ก็ทำให้แฟนคลับหลาย ๆ คนนั้น อยากจะให้มานาโกะเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งของ saitama ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และในตอนล่าสุดที่หน้ากากหวานนั้นพยายามจะโจมตีน้องมานาโกะตอนนี้น้องมานาโกะปลอดภัย จากความช่วยเหลือของหมูเทพ อยู่ในท้องของหมูเทพและออกมาอย่างปลอดภัยเช่นเดียวกัน กลายเป็นมนุษย์ประหลาดสุดน่ารัก และเหล่าฮีโร่ก็ไม่โจมตีครับ เพราะว่าพลังของน้องมานาโกะนั้นน่าจะอยู่ในภัยพิบัติระดับลูกไก่ ตรงนี้ก็ไม่มีพิษมีภัยกับใคร แถมยังน่ารักอีกต่างหากเชื่อเหลือเกินครับว่าน่าจะมาแทนอาสุจิดำที่หายไปจากการโจมตีของกระบองเหล็กนั่นเอง คราวนี้ก็คงจะเหลือแค่น้องโพจิและมานาโกะจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของ saitama 2ตัวเช่นเดิมครับในเวอร์ชั่นฉบับภาพสวย และในเรื่องสุดท้ายที่พวกเราจะคุยกันนะตอนนี้ อาจารย์มูราตะบิดาของพวกเราปรับอีกแล้วครับ แต่ไม่ใช่เป็นการปรับเนื้อหานะ ปรับหน้าอกของตัวละครอีกแล้ว ตรงนี้ก็สังเกตได้จากเล่มที่ 25 และเล่มที่ 26 ครับ มีการปรับให้ตัวละครอย่างฟุบุกิและไซคอตนั้นใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการบิ๊กบึ้มยิ่งกว่าเดิมมิหนำซ้ำตัวละครอื่นๆ ที่เป็นตัวละครสาวๆน่ารักน่ารักอาจารย์มูราตะก็ปรับให้ใหญ่ขึ้นเช่นเดียวกันครับในเรื่องของหน้าอกผู้หญิง ตรงนี้ก็ต้องขอบอกนะครับว่าอาจารย์มูราตะนั้นเป็นสาย หื่นของจริงเหมือนกันนะ ตั้งแต่ผมติดตามทวิตเตอร์ของอาจารย์มูราตะมามีแฟนคลับหลายๆคนนั้นเข้าไปคอมเมนต์แต่อาจารย์มูราตะก็ไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ใครครับยกเว้นแฟนคลับที่หน้าตาดีและสวยๆเนี่ยอาจารย์มูราตะเนี่ยตอบดีๆและก็ตอบแบบแซะๆด้วยนะนิสัยแบบเนี้ยผมไม่รู้ว่าอาจารย์เอามาจากไหนนะครับในส่วนของภาพวาดที่เป็นตัวละครสาวๆที่อาจารย์มูราตะนั้น up size ให้ใหญ่บิ๊กบึ้มยิ่งกว่าเดิม ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องไปซื้อมังงะฉบับรวมเล่ม 25 และ 26 กันนะครับเพราะว่าภาพนั้นจะแตกต่างจากที่พวกเราได้อ่านฟรีๆกัน มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่อาจารย์จะปรับใหม่แล้วก็รวมเล่มใหม่อีกรอบนึงเพื่อให้มันได้ภาพที่สวยงามยิ่งขึ้น และก็ทำให้พวกเรานั้นรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่พวกเราจะซื้อมาเพื่ออ่านหรือสะสมครับอ๋อลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ตัวละครที่อาจารย์มูราตะไม่ยอมปรับไซส์และขนาดณเวลานี้ก็คงจะเหลือตัวเดียวแล้วครับ นั่นก็คือทัตสึมากิตรงนี้สงสารมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ปรับให้มันใหญ่ขึ้นหรือ up size ให้มันใหญ่ขึ้น ตัวละครอย่างทัตสึมากิก็มีพลังที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปอัพอย่างอื่นแทน ตรงนี้ไม่รู้ว่าทัตสึมากิจะชอบหรือเปล่า ส่วนการอัปเดตข่าวเกี่ยวกับวันพันแมนในสัปดาห์นี้ก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆชื่นชอบอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ